ว่า
นั่นนั่นเออเออ
อะไรอ่ะ
เออสี่ตัวครับสี่ตัวใหญ่บางอ่อนขาวปลานิล
อันนี้
ฝูงฝูงฝูง มาแล้วตัวงามๆ นั่นน่ะโดดแล้ว นั่นน่ะมาแล้วมาแล้วหลายตัวครับหลายตัว สี่ตัวห้าตัว เออ
โอ้ยมัน
ก้อนละ
ทอกกระดอกกระเดียนแนวแนวนวดกระไดยังไง
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
7 บาท พ่อแม่
มาแล้ว
สบู่ก้อนละ17 บาทเลยแต่เนี่ยนะ เขาจะไปหาซื้อ สบู่ยาสีฟัน
นะมันจะขึ้นรถนี่แต่มึงยิงพอ มึงเห็นมันถือกูเลยเนี่ย
ตอนเดินตักเรื่อยอยู่ครับ
บ่ อัน นั่งจะล้าง
หายไอ้กูเถอะ
น่ะพูดจะกินน่ะ มันกำลังน่ารักน่ะ
มาแล้วครับ
ตัวเดียวเหรอ น่ารักนี่มันก็น่ารักของเขา
โอ้โอ้โอ้เส้นเบียบอ่ะ
ขาดก็ว่ามันทำเถอะ
โอ้
มันอยากให้เจ้ากลับบ้าน
เส้นเบียบกับยายอ่อนนะ
ตัวมึงกันเด้อ
คุณน่ะ คุณน่ะ
อยากให้เจ้ากลับบ้าน
หลายตัวสำดัว
อันนี้
นั่นน่ะเห็นแล้ว
ไปเด้อไปขันไปเด้อ
ก็จะเฝ้าหลายตัวมันทันคำหลายดอกเว้ย
ก็อะไรทำดอก
เห็นว่าก็ได้
ยกมันไหม
เอากระเทียมมึงอยากย่างรถมันสิเนี่ย
บ่ฉันมายังยกน้ำตื้นเสียแต่ย่างหาแต่น้ำลึก
เอ๊ะเป็นแหละเขาวางลง เอามันเป็นยกเรื่องนี่ยกเป็นที่นะวะ
ก็จะจับมาขอผิดตัวรู้ว่าเขาบ่ให้ก็ได้
อีกแล้วเอาเสื้อนะ เอาละเด็ดเบียบอ่ะเอาอีกแล้ว เอ้เข้าสู่รอบเลยเฮ้
มันไม่อยากกลับบ้าน เดี๋ยว ก่อนนะเซเว่นยังไม่สูงดอกเอาลงจุดพอจีฟ้านึงก่อน
บ่กูก็ย่างหา บ่อนคักเลยหมอพออีหลายกมาเศร้าเนี่ยเบียดหมอพอมึงยกน่ะ อันนี้เป็นปลาขาวคือว่า
ปลาขาวละดูคนนี้นั่นคือเป็นน้ำน่ะน้ำเป็นฝูงปลาขาว
จ้ะ สูงไง
เป็นฝูงปลาขาวที่กันน้ำเบิ้งเนาะ
โอ้ดังนี่ ว่าน้อยโดนลงคักแค่ไม่สิ
จุ่มตัวงามแท้
นี่แต่ปลางามๆละมือนี่ใส่4 เซน
ใส่4 เซนเนาะ
งามดี
ที่ว่าอันมนๆจัง ว่าอัน
เจ้าถึงมาไผมีเงี้ยขวดขีดให้
บ่ขวดดอกแล้วบ่ขวดดอกนั่ง งวดที่บ่ได้เฮ็ดปล่อยเลย
ว่า
นั่นนั่นเออเออ
อะไรอ่ะ
เออสี่ตัวครับสี่ตัวใหญ่บางอ่อน
ห้าห้าเด้อห้า
ห้าตัวเตะ
ห้าตัว งามตัว4 เซนอีกเด้อเฮ้ย
มีตัวใหญ่มีใส่งาม
จะไปว่าเอา4 เซนนี่แหละ
ที่เหลือมีที่เนาะ
เพื่อปลาขาวน้ำขาวหัวแข็ง
เออปลาขาวหัวแข็งที่ไม่ได้
นั่น
คือก็มักเดินนี่แหละแต่ว่า ย่างเกาะนั่นขึ้นไปพุ่นขึ้นไม่ได้ลื่น
ใส่บ่ได้
แทบอันนั้นนะ
เออ
มันยังเลิกแต่
นั่น
กระถางก็จะยังก็จะน้อยหนึ่ง
นี่
คือทั้งสามปากเลยครับ
ตัวน่ารักดี ไม่ตามนั้นมาถือ
มันมาถึงดินก็ มันก็ได้ถือกันเลย อยากขึ้นอยากขึ้น แต่ว่าปลามันบ่ตัวน้อยมือ มันตัวน้อยคือมันที่จ้าจ้า
จ่ายนี่ หนองนี่ป่าน้อยด้วย
ที่มาบริเวณมันลองได้ไก่ครับ
โอ้ย
หาเราหนึ่งตัว
ถ้าเตี่ยวให้พอ10 โล
โอ้ยโดดโอ้ย
ให้4 โลมันจ้าเนี่ย
กิโล
โอ้ยเหลือนั่นแหละ6 โลกับพ่อมาด้วยนี่
ปลายังอ่ะ
นินเนี่ย
แล้วได้ปลาขาวเว้ย
นินกับปลาขาวน้ำปลารวม
ผมรู้บอกว่า
มาเป็นฝูงเลย
อายเขาเด้ออายเขาเด้อ
นั่น ออกซ้ำโอ้ตัวใหญ่ทำนาออกไป เดี๋ยวแต่ปลาขาว
ปลานินจะออก
อายเขาเด้ออายเขา
ปลานิ้นออกปลาขาวยังอยู่
ออกตั้งสองสามตัวงั้นนะ
ปิ่นออก นั่นน่ะออกอีกละ ตอนแรงนี่มันถือปลาดีครับเช็ดยอก็ ดีใจแล้วว่าอยากกลับบ้าน
กันนอกคุณน่ะ
นางจันลาเอ้ย น้ำก่อนนี่บ่ค่อยเท่าไหร่
แค่นางจันไล่อีกแล้วมึงเนี่ยคอย
โอ้ป่า
ปุ๊บโดดเขาย่อ สองตัว ขาว นี่เวลา ปลาขาวปลานิ้น
เฮ้ยสามตัวนะมึงสี่ตัวปลาขาว เขาฟังกันแล้ว
นั่น เออโอ้ยออก
เลยปลาขาวเดี๋ยวจุ
ขาวปลานิล
โอ้โห
ฝูง นี่ด้วยกัน3 เซนกับปลาหัวแข็งกับบ่รอดดีด้วย
อ๋อพี่ว่า
บ่ได้พ่อจักตัวเลยเนี่ย
แต่พอจะโตแล้ว
ได้ปลานิลตัวเดียวเท่านั้นแหละ มันบ่ฟ้าวด้วยดีด้วย
จะหารู้ แต่ทางมัน แอบเขา
00โดด
ตัวเดียวนะ
นั่น3ตัว อันน่ะนี่อ่อนกระทึก ตรงเด้งตรงเด้ง
รอบนี้ที่เป็นปลาขาวอ้าว
มันล่องหวยเด้ป่ามันแตกมา ออกจากเถอะอยู่ล่องหวยเด้
เขาเบิ่งเวลาตอนเพิ่นนั่นเลียไปเบิ่งมันที่แตกแล้ว
โอ้ตัวนึง โอ้ยดีจ้ะ
มีหนึ่งตัว มาเร็วตัวงามๆ
อยากออกรายการ
เนี่ยอยากรู้
โอ้
ถึงก็คนเขาเนาะ คิวเบียงถึก
โอ้ยนางบางวอน
แต่เขาขากลับเขาไปถึง
แต่ตัวถือเขาก็ยังบ่ทวงสองตัวน่ะจะทวงเพราะ
อยากท่วงเนาะตอนกลับมันบ่ถึง การศึกษาเรียน แต่ก็ตอบที่ได้แล้วก็
เสียนยอก็เริ่มเก็บยอแล้วครับเริ่ม เมียนจอแล้ว เดี๋ยวมาสรุปเบิ่งว่าช่วงแลงที่ได้ปลาเพิ่ม หลายส่ำใดนะครับ ช่วงแลงก็ถือปลาดีอยู่ ช่วงแลงก็ หมานอยู่ครับหิวปลากันแขนตึงเปี้ยแต่ละคน เส้นเบียบก็ได้หลาย เวลา ทยอยขึ้นมาเส้นยอ โอ้ โอ้ มีแต่ <laughs> ปลาดินโตมงามเลย
มีแต่
โอ้ สอนปลาเนาะตัวใหญ่เนาะ ปลามีแต่ใส่4 เซน
ไปเส้นเลยนี่
4 เซน5 เซนนะครับมีแต่ปลานิลนะครับเนี่ย งามเลย ของยายบางอ่อนก็ได้หลายครับ ได้โลว่าไงนะสร้างให้
ได้ห้า
5 โล โอ้ 7-8 โลอยู่ยายบางอ่อนมื้อนี้ นี่ของ เจนจูได้ 7 โลครึ่งครับโตปลางาม ปลาใส่4 เซน 5 เซนนั่นแหละครับปลานิล นี่ของยายลา ยายลาได้ 8 โล ยายลา โอ้ยายลา ปลาตัวงามขึ้นมาเนี่ยบ่ค่อยมุน มีแต่ปลาใส่ 4 เซน
โมโมน้องนี่ล่ะ
โอ้ตาจรัดอะ <laughs> ตาจรัดได้หลายกว่าหมู่ครับ เมื่อตอนเว้นก็ได้ 9 โลมาตอนเช้า โอ้นี่ก็ 15 โลแล้วนะ คาดว่า 15 โล
เอาจะ 6 โลได้
ตาจรัดก็ได้อีก 14 โลครับช่วงเช้ามาหาแลงครับปลาตัวงามมีแต่ปลานิล โอ้ได้หลายครับมื้อนี้ว่าที่บ่ได้ปลาก็ได้
ลิงไหลเบีย
20 โล 24 โลไปแล้วครับตาจรัดมื้อนี้ ได้หลาย เก็บปลานิลตัวงามเลยครับ ปลาตัวนี้แล้วมันขึ้นโอ่ง
มันขึ้นโอ่งปลามึงน่ะมันตัวน้อยๆนะท่านเนาะ
อันนี้ก็ เสียนยอกับหมานทุกคนแล้วครับตาจรัดได้หลายกว่าหมู่ 25 โล ว่าจะบ่ได้ปลาช่วงเช้าได้พูละ 5 โล 6 โลครับช่วงแลงได้ปลาหลาย หมาทุกคนอยู่ เกือบบ่ได้ปลาแล้วครับมื้อนี้ว่าที่บ่ได้ปลาแล้วมันถึกปลาช่วงบ่ายมาหาแลงแล้วครับ นี่แหละครับยกยอมือหมานมือบ่หมาน บ่รู้เราไปถึกปลาช่วงใดที่ได้บ่ได้นะครับวัดดวงไป
ไปอย่างกระดอกกระเดีย
รับเส้นยอวัดดวงอย่างเดียวครับแต่ละมือ คลิปหน้าซิยกตรงไหนเดี๋ยวไปตามรุ่นกันไหมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามาครับ คลิปหน้าไปยกไหนเดี๋ยวไปตามรุ่นกันไหมมื้อนี้ก็จบคลิปแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ